สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องลุงศรีพากินพาเที่ยวอยู่เลยครับพี่น้องวันนี้จะมีเมนูเด็ดนะครับพี่น้อง ตำน้ำพริกอ่องนะครับสูตรเชียงใหม่เนาะฝางเนาะแต่ช่วงเวลานี้นะครับผมอยู่หาดใหญ่ อยู่หาดใหญ่สงขลาอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะทำเมนูด้วยกันนะครับดูเลยครับอันนี้ ลาบจิ้นก่อนนะครับสับหมูก่อนนะครับพี่น้อง โอเคนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับพี่น้องอันนี้สับหมูอยู่นะครับเนาะลาบจิ้นนะครับ ทำน้ำพริกอ่องนะครับพี่น้องอันนี้มีอุปกรณ์เลยครับเมนูนะครับโอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้องลูกกอดิบนะครับ ลุงศรีซื้อมา3 กิโลพี่น้องลูกกอดิบกิโล30 บาทถูกแต่ถูกว่าเนาะ ภาคใต้นะครับพี่น้อง ซื้อที่ หาดใหญ่นะครับพี่น้อง
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันแม้ชีวิตมันไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยพอกินพอใช้แม้ทุ่มแรงไปสายตัวแทน
พี่น้องเมื่อกี้คั่วพริกเสร็จแล้วนะครับพี่น้องอันนี้ก็จะเอามาตำเลยนะครับ พริกแล้วก็ ใส่อะไรบ้างครับแม่ครัว เซฟ <laughs> นี่อะไรครับ เกลือนะครับ ต่อแป้งหวานครับพี่น้อง ชูรสนะครับชูรส แล้วก็ตำนะครับพี่น้อง ตำมันละเอียดน้อยนะครับพี่น้อง วันนี้ลุงศรีนะครับ แนะนำการทำน้ำพริกอ่องนะครับต่อไปใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมหอมขาวนะครับพี่น้อง ตำให้ละเอียดนะครับ นี่ผักกับพี่น้องเลยนี่ผักกับนะครับมีมะเขือพลอยมีบะแตง มีถั่วฝักยาวนะครับพี่น้อง นะครับ มีมะเขือส้มด้วยนะครับพี่น้องมะเขือส้มนะครับเดี๋ยวใส่ พอตำน้ำพริกเสร็จนะครับพี่น้อง มีหอมแดงด้วยนะครับเดี๋ยวจะใส่หอมแดงนะครับ นะครับ หอมแดงครับพี่น้อง หอมแดงนะครับ ตำด้วยกันครับ ต่อไปใส่กะปิครับพี่น้อง ตำ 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 ตำนะครับ นะครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ จะคั่วพริกนะครับ ที่ตำนะครับพี่น้อง น้ำมันให้มันร้อนๆ หน่อยนะครับ พริกที่เราตำละเอียดแล้วนะครับ ได้ที่แล้วนะครับพี่น้อง น้ำพริกอ่องพี่น้อง คั่วพริกเครื่องแกงนะครับ ให้มันหอมๆ นะครับพี่น้อง หอมๆ เลยนะครับ พี่น้อง กิ๋นไปครับพี่น้องเอ้ย เตะหูดังครับ เซฟก็ไอแล้วครับ ต่อไปใส่หมูนะครับพี่น้อง โอ้ย บอกเลย ใส่หมูนะครับ ตำน้ำพริกอ่องต้องใส่หมูนะครับพี่น้อง คั่วให้มันเข้าเนื้อกันนะครับ น้องเนี่ยเมนูเด็ดนะครับ น้ำล้างครกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่ไปเลยพี่น้อง เอ้ย
เมื่อคุณใช้ชีวิตผ่านมาถึงช่วงวัยหนึ่ง คุณจะเลิกฟูมฟายให้กับผู้คนที่ไม่ได้เข้าใจในตัวคุณ คุณจะหันหลังให้คำติฉินนินทาหรือการว่าร้าย คุณจะใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาและเลิกสนใจว่าใครจะมองคุณยังไง
เริ่มสุกแล้วครับพี่น้อง ต่อไปใส่ผักชีหอมป้อมนะครับ ผักชีหอมป้อม ต้นหอมนะครับพี่น้อง คน คนพอได้ที่นะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย น่ากิ๋นแต๊ว่าครับ แล้วก็เบาแก๊สหน่อยสักหน่อยเนาะ อันนี้ก็ได้ตี้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวกิ๋นข้าวด้วยกั๋นเนาะ วันนี้ข้าวตอนนะครับพี่น้อง กิ๋นข้าวเที่ยงนะครับ รุ่นไหนครับ ลวดแถวแม่แรงนะครับพี่น้อง อุทัยเบลอเถอะเมาะ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากิ๋นข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับลุงศรีพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ เราต้องตำน้ำพริกอ่องนะครับ ตำน้ำพริกอ่องเนาะ แล้วก็ผัก มีมะเขือด้วยนะครับ มะเขือเปราะนะครับ มะเขือพลอยนะครับพี่น้อง แล้วก็มีบะแตงนะครับ แล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยนะครับ เนี่ยจะใดนะครับพี่น้อง ตำพริกอ่องที่มันลำนะครับพี่น้อง ผมลุงศรีก็ได้บอกแนะแนวแนะไปแล้วนะครับ ว่าทำยังไงมั่งนะครับ ใส่อะไรมั่งนะครับพี่น้อง มากิ๋นข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง วันนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับพี่น้อง ใส่ด้วยกันนะครับ นะครับ กิ๋นข้าวด้วยกันครับพี่น้อง ลูกๆ หลานๆ นะครับ พบกับช่องลุงศรีพากินพาเที่ยวเนาะ มากิ๋นด้วยกัน น้ำพริกอ่องครับพี่น้อง ข้าวเหนียว วันนี้บ้านลุงศรีอยู่แถวจันทร์นิเวศเนาะ ซอย 3 พี่น้อง หาดใหญ่ เป็นคนเหนือนะครับ แต่ทำกับข้าวหื้อแฟนกิ๋นสองคนเนาะ มีต๋ำพริกอ่องนะครับ ครับ ไป มาเด้อ ไปเด้อ เอาแค่นี้ก่อนครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมือกล้องก็จะหิวข้าว ทำมุกเดิมๆ เนาะ ต๋ำพริกอ่องเนื้อตัวใดนะครับ ทำยังไงให้อร่อยครับ ดูคลิปลุงศรีเนาะ ดู EP นี้นะครับพี่น้อง ลุงศรีพากินพาเที่ยว ทำอาหารเนาะ ต๋ำพริกอ่องทางเหนือนะครับพี่น้อง ลำแต๊ลำว่าเลยครับ ครับ วันนี้ช่องลุงศรีก็แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง ขอพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับลุงศรีด้วยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจลุงศรีเนาะ ทำคลิปต่อไป EP ต่อไปเนาะ เดี๋ยวเมนูหน้าลุงศรีทำไหน จะทำอาหารคนเหนือ อาหารเหนือ อาหารใต้ก็ขอติดตามนะครับนะ ขอติดตามด้วยนะครับ ลุงศรีพากินพาเที่ยวนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ